อาวินจ๋าวันนี้มาร่วมงานกับ Nespresso
ครับผมก็
กับคอลเลกชันใหม่
ใช่ครับ Taste the Summer Smoothie นะครับ Taste the Summer นะครับ with Nespresso นะครับผมก็เป็นจริงๆ ต้องขอบคุณ Nespresso มากครับ ที่ไว้วางใจทั้งแบรนด์ผมด้วย และก็ตัวผมด้วยนะครับ ที่ให้มาในงานวันนี้นะครับ
ให้ยืม insert
โอ้โห มันจะ
<laughs>
จังหวะมันจะพอดีอะไรขนาดนั้น
โอ้ย
ครับผมแบรนด์สุรีครับฝากด้วยครับ
เห็นไหม สุริมันเลิศจริงแล้วเราชอบชื่นคอกาแฟอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ครับเราเป็นสายกาแฟอยู่แล้วครับ
อืม
ก็เป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟทุกวันคือตื่นมาเนี่ยก็คือจะต้องสั่งกาแฟหรือว่าทำกาแฟกินอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ช่วงบ่ายก็จะกินอีกแก้วหนึ่ง
กับคอลเลกชันใหม่เขาก็มีความ summer ขึ้น
ใช
มี่ทั้งแบบเครื่องแบบนี้เรา
ใช่ครับ
ชื่นชอบไงบ้าง
คือจะเป็นการ collab ระหว่าง Nespresso กับ Pantone นะครับแล้วก็
เออ
collab กับ Souri ด้วยนะครับผมก็จะเป็นมี 2 รสชาติหลักๆครับ ก็คือ Sunny Almond นะครับผมแล้วก็มี Coconut Tropical ครับ
นี่ถ้ากินกับสุริก็คือเลิศ
ใช่ เลิศมากสุดๆ
<laughs> ฝากแฟนๆเออ
<laughs> เพราะว่า 2 รสชาติของ Nespresso ที่ทำมาเป็นของคอลเลคชันนี้ครับเรา develop รสชาติใหม่ของ Souri ด้วยเพื่อมา pairing กับตัว Nespresso เลยครับ
ซึ่งมันเลิศจริงได้ลองแล้ว
เป็นไงฮะ
อร่อย
feedback
อ่ะฝากแฟนๆฝากแฟนๆของ Nespresso
ได้ครับ ครับผมได้ครับ
หน่อยลูก
ฝากด้วยนะครับแฟนๆกับ Pop Up Store ที่นี่นะครับ ที่ Central World นะครับของ Nespresso นะครับ ก็ยังไงก็มากันเยอะๆนะครับ
นี่อ่ะล่าสุด
ล่าสุดไปขึ้นคอนเสิร์ตมา
ครับ
dance ค่ะ dance comeback นะ
ได้
ค่ะ dance comeback เป็นไงบ้าง
<laughs> ครับผมก็ตื่นเต้น
เออ
เป็นอีกงานหนึ่งที่เราตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบเป็นงานเหมือนเป็นงาน festival ครับก่อนหน้านี้เราจะไปแบบงานของเราเป็นคอนเสิร์ตของเราอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นแบบศิลปินรวมๆแล้วก็ยังมีความตื่นเต้นอยู่
อืมอืม ใช่ เออวินเขากล้าวใจเป็นแฟนนะแบบว่า
บนเวที
step คุณ
เข้าใจเหรอ
step ขา dance ไงขา dance
<laughs>
winmetawin comeback แล้วไง
ครับผมก็ต้องซ้อมอีกเยอะต้องฝึกอีกเยอะครับผม
เออมันเป็นไงบ้างแบบว่านานๆทีได้แบบว่า
มันก็จะเก่งๆหน่อยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็จะนับตรงจังหวะอ่ะหนึ่งสองสามอยู่ในใจอะไร
เออ ต้องนับ
<laughs> ใช่เพราะมันแบบว่ามันตื่นเต้นมากพอขึ้นไปแล้วแบบพอเรายิ่งรู้ว่าแบบโอเค
เออเออ
งานเนี้ยมันจะมีเต้นอ่ะ
ใช่ใช่
มันยิ่งแบบตื่นเต้นกว่าเดิมใช่ครับ
หรอ เขา
พอได้ยินเสียง
อะไรนะครับ แล้วก็นับเลยหนึ่งสองสามตั้งแต่ใต้เวทีจนขึ้นมาครับ
มีลืมทงลืมท่าบ้างไหมพี่วิน เอ๊ะ
โอ้โหไม่เหลือครับ
ไม่เหลือ
<laughs> แล้วเรา mix มั่วเลยครับบนเวที
เออ
มันเป็นความเนียนๆเนาะพี่
เนียนเนียนไปเนียนไป
เอ้ยแต่ด้วยแต่ skill เราก็คือเอาตัวรอดได้
มันดูไม่ออก <laughs> เอาตัวรอดครับ
เออ
อะไรนะครับ โอ้ย
อุ้ย
พักก่อนดีกว่าครับผม
เอาเบรกบอกผู้จัดการเบรกงาน dance แล้วเหรอ
งาน dance เดี๋ยวขอซ้อมอีกนิดนึง
เฮ้ยแต่เป็นแฟนในทวิตเตอร์คือชอบนะคือเขาโฟกัสทั้งแบบพี่วิน
เออ
entertain
หรอ
ใช
เองแล้วก็
ครับ
่
dance หน้าเวที
ครับก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะครับที่คอย
เออ
support เราตลอดไม่ว่าจะเป็นแบบว่าคอนเสิร์ตเดี่ยวของเราหรือว่าจะเป็นงาน
เออ
festival ก็ตามอะไรเงี้ยครับมีแฟนต่างชาติด้วยทั้งแฟนไทยแฟนต่างชาติเลยครับก็ต้องขอบคุณทุกคนครับ
เฮ้ยแต่เราต้องไป up ต้องแบบ skill เราต้องเพิ่มเลเวลแล้วใช่ไหม
ต้องเพิ่มแล้วเดี๋ยวจะฝึกท่องไปจากบ้าน เพราะฉะนั้นแบบว่าท่องหนึ่งสองหนึ่งและสองและสามอะไรเงี้ยมันยังงงอยู่ไงเออมันนับจังหวะอยู่
แค่ขยับตัวเป็นแฟนก็ happy ละ
ก็กรี๊ดแล้ว
โอ้ครับก็
รู้สึก เออรู้สึกไหมว่าตัวเองแบบเฮ้ย up level มา
เออ
อีกเป็นวินเวอร์ชันอีกเวอร์ชันหนึ่งละ
ก็ถ้าไม่มีเต้นนะ <laughs> ก็ตื่นเวทีน้อยลงดีกว่าแล้วก็รู้สึกว่าเราแบบอยาก
เออ
enjoy แล้วก็อยากส่ง
เออ
energy บวกๆให้แฟนๆ
อ่า
เราให้คะแนนการเต้นเราเท่าไหร่
ทำไมพี่ขยี้จังเลยเนี่ย ผมคิดว่าจะไปเรื่องอื่นซะแล้ว
พี่ไม่ได้
ไม่จบด้วยเหมือนวนอยู่ตรงนี้กลับมาผมพยายามจะส่งออกไปข้างนอกมาอีกแล้ว ไม่
พี่ไม่ได้ตั้งใจ
ครับผม ผมให้10เลย
เออ
เต็มร้อย
เลิศ
เราก็พัฒนาเยอะครับก็เรียนเต้นอยู่เรื่อยๆครับ
เออ
อาจจะเราดูซิงเกิลหน้าเนาะอาจจะแบบนิดนึงเนาะวินเนาะเราเริ่มไงเราเริ่มจาก
ยังอีก
ยัง
เออ
เอออ่ะเปิดตัวหนังล่าสุด
เอา ใช่ครับเปิดตัวหนังครับ
อันนั้นก็แบบเฮ้ยกระแสตอบรับดีมาก
ใช่ตอบรับดีมากครับก็คือทุกคนชอบมากทุกคนแบบว่าตอนแรกก็ดู
อืม
trailer ก็อาจจะยังแบบไม่มีภาพในหัวว่าเออหนังมันจะเป็นแนวไหนแต่ว่าทุกคนที่ไปดูก็บอกโหสนุกมากแล้วก็แบบรู้สึกอินกับบทมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับกับเรื่องราวครับก็อยากจะชวนเชิญทุกคนไปชมภาพยนตร์เรื่องนี้กันครับ
เออ เออ
Under Parallel Sky ครับ
แล้ววินได้เป็นหลายคนใช่แหละเอ้ยไม่ใช่หลายคนหลายรูปแบบ
ฮะ หลายรูปแบบใช่ครับ
หลายรูปแบบมาก
เป็นรูปแบบใหม่ๆที่ทุกคนไม่เคยเห็นแน่นอนแน่นอนครับ
เออ แบบโอ้เละสุดก็มีนะคะ ใช่ไหม
<laughs> อะไรนะ
แบบว่าสภาพสภาพหลายๆสภาพที่
ใช่ครับหลายๆลุคหลายๆ
คนที่ไม่นึกว่าวินจะเป็นไปได้อย่างนี้เออ
ใช่ครับก็ถ้าอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ต้องไปรับชมครับ
โอ้ challenge ตัวเองอยู่นะกับโปรเจกต์นี้เหมือนกัน
challenge มากเพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ยากมากๆคือหนึ่งคือแบบเรื่องภาษาเลยเป็นภาษาอังกฤษแบบแทบทั้งเรื่องเลยอย่างเงี้ยแค่ภาษาไทยเราก็ไม่รอดแล้วอะ <laughs> เราก็
เป็นไงบ้าง
พอเป็นภาษาอังกฤษอีกเราก็ยิ่งแบบต้องทำการบ้านหนักมากๆแล้วก็แบบเรียนภาษาอังกฤษเพิ่มทุกคิวเลยที่แบบว่าเราต้องเข้าซีนอย่างเงี้ยครับแล้วก็ในเรื่องของ
เออ
acting ด้วยเป็นบทบาทที่เรายังไม่เคยรับแล้วก็ยังไม่เคยเล่นที่ไหน
โหแล้วเพิ่มฐานแฟนคลับศิลปิน
ใช
ทางเอเชีย่ก็อีกเยอะเลย
ใช่ครับก็ฉายทั้งหมด8ประเทศครับยังไงแฟนๆที่อยู่ในประเทศต่างๆก็สามารถรับชมได้เลย
อืม
พอมันเป็นเรื่องแรกอะค่ะมันภูมิใจแค่ไหนวินเรื่องแรกในการที่ได้ร่วมกับ
ระดับเอเชียอย่างนี้
โอ้ภูมิใจมากครับก็เป็นหนึ่งความฝันของผมเลยที่ผมบอกตลอดว่าแบบผมอยากร่วมงานกับศิลปินต่างชาติแล้วก็เป็นโปรเจกต์ international ครับวันนี้ก็เหมือนเราสำเร็จไปแล้วหนึ่งโปรเจกต์อะไรครับก็ดีใจมากๆที่ feedback ดีแล้วก็ทุกคนที่ไปรับชมชื่นชอบจริงๆ
หลังจากนี้จะมีอะไร ที่เป็นแบบว่า global ให้เราได้เจออีกไหม
อ๋อก็รอติดตามรอติดตาม
เก็บเก็บเซอร์ไพรส์อะไรให้แฟนๆอีกหรือเปล่า
รอติดตามดีกว่าครับจริงๆมีอีกหลายโปรเจกต์เหมือนกันที่พูดไว้ก่อนครับ
มีแน่นอน พรุ่งนี้เลย
อ่ะเร็วไปไหม
<laughs> โอเค
ได้เลยครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะวิน